สวัสดีครับ BigNosis นะครับ เมื่อวานเนี่ยเกมเราเพิ่งเปิด patch ใหญ่ที่หลายคนรอคอยกันมานานนะครับ เรียกว่า patch หกจุดศูนย์ หรือว่า Luna หนึ่ง ก็ได้ หรือบางคนอาจเรียกชื่อตามภูมิภาคใหม่ว่า Nod-Krai นั่นเอง คำถามก็คือ patch นี้น่าเล่นแค่ไหน ตอบสั้นๆเลยนะครับว่าน่าเล่นสุดๆเลย ทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนี้ เพราะนี่คือหนึ่งใน patch ใหญ่ที่เขาทุ่มแจกของเยอะที่สุดตั้งแต่เปิดเกมมาเลย พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะได้เห็นทั้งเพชร ทั้งแจกตัวละครฟรี ทั้งอีเวนท์ที่รออยู่เต็มไปหมด เรียกว่าถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่ เพิ่งเริ่มเล่นตอนนี้คือโอกาสทองเลยนะครับ มันเหมือนทางเกมเนี่ยบอกเราว่าให้เข้ามาเลยของพร้อมหมดแล้ว สำหรับคนที่หายไปนานลองนึกภาพนะ คุณห่างจากเกมไป สาม เดือน หก เดือน หรืออาจจะเป็นปี พอกลับมาเปิดดูเนี่ยเจอทั้งคอนเทนต์ใหม่ เนื้อเรื่องใหม่ ตัวละครใหม่ ที่พร้อมให้เราลองหมด แถมยังมีระบบคุณภาพชีวิตที่เขาปรับมาให้เราเล่นง่ายขึ้น ไม่ติดขัดเหมือนแต่ก่อนด้วยนะ อย่างเช่นการใช้เรซินที่รวดเร็วมากขึ้น หรือว่า Substat ของ Artifact สามารถเห็นได้ตั้งแต่ยังไม่อัปเกรด ส่วนใครที่เล่นมาตลอด patch นี้ก็คือรางวัลใหญ่เลยครับ เพราะมันทำให้รู้สึกว่าเกมมันสดใหม่อีกครั้ง มีโลกใบใหม่ให้สำรวจ มีเพลงใหม่ๆ บรรยากาศใหม่หมด ไปจนถึงศัตรูที่เราไม่เคยเจอมาก่อน การได้ลองตะลุย Nod-Krai ครั้งแรกมันเหมือนกับได้กลับไปเป็นมือใหม่อีกครั้ง แต่พร้อมด้วยของแจกเต็มกระเป๋า แล้วถ้าคุณถามว่าแล้วมันคุ้มไหมที่จะกลับมา ผมตอบเลยว่านี่แหละคือจังหวะที่ดีที่สุดเลย เพราะไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือผู้เล่นเก่า ทุกคนก็ได้ของเท่าๆกัน ทุกคนได้สนุกกับการเริ่มต้นใหม่พร้อมๆกัน แล้วค่อยๆไปด้วยกันอีกครั้ง สรุปง่ายๆเลยนะครับ Patch Luna หนึ่ง Nod-Krai หรือ หกจุดศูนย์ ไม่ใช่แค่การอัปเดตเล็กๆ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของรอบใหม่ของทั้งเกม และคนที่อยากเริ่มเริ่มได้เลย คนที่อยากกลับมากลับมาตอนนี้แหละ เพราะบอกได้คำเดียวว่าถ้าพลาดรอบนี้เดี๋ยวเสียดายทีหลังแน่นอน ขอบคุณครับ